สวัสดีค่ะชื่อแนนนะคะก็วันนี้นะคะแนนจะมาแนะนำค่ะวิธีการนะคะ,ะดื่มลีวิต้าบูตัวนี้นะคะซึ่งตัวนี้นะคะ่ะในหนึ่งกล่องเนี่ยจะมีทั้งหมด30ซองนะคะวิธีการชงดื่มง่ายมากๆเลยค่ะเพราะว่าในหนึ่งกล่องตัวนี้นะคะเราในหนึ่งซองตรงนี้นะคะเราสามารถชงทานกับน้ำนะคะในปริมาณ25 0 ml หหรือว่า8ออนนะคะซองของเขาจะฉีดง่ายมากๆเลยค่ะก็ให้เราฉีดซองนะคะ เราก็เทลงในขวดน้ําค่ะหรือเราอาจจะใช้เป็นแก้วน้ําก็ได้นะคะเราก็หาอุปกรณ์ในการคนนิดนึงก็อันนี้ใช้เป็นขวดน้ําค่ะแล้วก็เทลงไปนะคะหลังจากนั้นค่ะเราก็ขยับคือต้องบอกเลยค่ะว่าตรงน,นี้คือตอนนี้ได้เริ่มได้เริ่มได้กลิ่นแล้วนะคะหอมมากๆเลยค่ะแล้วก็เราจะลองชิมกันค่ะรสชาติดีมากๆเลย คือตอนนี้จะเหมาะในช่วงสถานการณ์นะัตอนนี้มากๆเลยนะคะเรื่องของโควิด19นะคะเพราะว่าตัวนี้จะช่วยให้ร่างกายเราสร้างภูมิคุ้มกัน,นค่ะแล้วก็ที่สําคัญเลยนะคะสามารถดูแลสุขภาพให้แข็งแรงอยู่ตลอดเวลาได้ด้วยชอบมากมาเลยค่ะตัวนี้ไปลองกันค่ะ